สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอของ iPhone นะคะ เครื่องนี้เป็น iPhone 6s นะคะ เปลี่ยนหน้าจอนะคะ ของลูกค้าเนี่ยจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็เสียงของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้จอด้านล่างนะคะ จอด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านบน นะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูทัชสกรีนกันนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ ทัชไม่หลุดนะคะ ต่อไปนะคะสัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดบิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ อันนี้หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนหน้าจอของ iPhone 6s นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ